กรณีเจ้าตะวันกับเจ้าแบมเนี่ย
ครับ
กรณีสองคนนี้จะแตกต่างไปจากกรณีก่อนหน้านี้เพราะสองคนนี้เขาเขาอดจริงอดเอาเป็นเอาตายเลย
อดจริง อดจริง ครับ
และเขาเดิมพัน ผมยืนยันคำพูดเสมอว่า ประเทศใดถ้าคนหนุ่มสาวไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้
ครับ
เพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ ประเทศนั้นจะหาความหวังไม่ได้
มันมีคำถามที่ผมจะอดถามพี่ตู่ไม่ได้
ถามได้หมดครับ
การออกมาของพี่ตู่เนี่ยเป็นกลยุทธ์ของการสกัดแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยไม่ให้เกิดขึ้นคือการรับเงิน จากลุงอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมพี่ เส้นทางการต่อสู้ทางการเมืองของจตุพรพรหมพันธุ์ ในวันที่พลิกขั้วสลับข้าง จุดยืนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หรือทหารรับจ้าง คุยกับผมหน่อย พี่เหนื่อยไหมพี่ ที่ ออกมาต่อสู้เรียกร้องความเป็นประชาธิปไตย ตั้งแต่เด็กจนในวัยที่จะหกสิบเกษียณอยู่แล้วเป็นแกนนำทางการเมืองแล้ว ถูกจองจำติดคุกมากที่สุด แล้วพี่เหนื่อยหรือไม่ที่เมื่อถึงเหตุการณ์ทางการเมืองจะต้องเลือกข้าง พี่กลายเป็น ม้าศึกไม่ข้างซ้ายก็ข้างขวา พี่เหนื่อยไหมพี่
ถ้าเรียกว่าเหนื่อยก็เหนื่อยมาตลอดชีวิต
ครับ
และก็คงจะเหนื่อยกันไปจนตาย เพราะว่าเราเลือกวิถีชีวิตแบบนี้ตั้งแต่วัยเด็ก แต่ผมเป็นคนแบบนี้ ของผมมาตลอดชีวิตนะ ถ้าใครรู้จักผมตั้งแต่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย
ครับ
จนกระทั่งบัดนี้เนี่ยผมก็ยังพูดเรื่องเดิมๆเหมือนเดิมผมไม่เคยเปลี่ยนในเรื่องจุดยืนเพียงแต่ว่าเมื่อคนอื่นเปลี่ยนแล้วผมไม่เปลี่ยนตามเขาก็รู้สึกว่าผมเปลี่ยนความจริงผมอยู่ที่เดิมของผมตลอดชีวิต
ครับ
ที่ผมอยู่ในบนถนนเส้นทางการต่อสู้นี้มา ผมนี่ฟังการปราศัยทางการเมือง ไม่ว่าโดยนักการเมือง นักเคลื่อนไหว ตั้งแต่อายุแปดขวบ
ครับ
และก็ได้อ่านเรื่องราวต่างๆที่เป็นประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะสองสี่เจ็ดห้า สิบสี่ตุลา หกตุลา
ครับ
จนกระทั่งตัวเองไปอยู่ในเหตุการณ์และก็เป็นจุดเปลี่ยนของพฤษภา
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และจนกระทั่งถึงปีห้าสามและจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ก็อยู่ในสนามรบบนท้องถนนเป็นส่วนใหญ่
ครับ
อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในช่วงสั้นๆ ผมมีความสุขที่อยู่บนท้องถนน
ครับ
และผมก็เลือกเส้นทางนี้เป็นหลัก
ทีนี้ คดีหลายคดีที่พี่ตู่ ไปติดคุก เข้าออกเข้าออกในหลายช่วง มันเป็นการกระทำที่เราเป็นแพะอยู่คนเดียวไหมหรือเราเป็นจำเลยอยู่คนเดียวในการต่อสู้ไหม
ความจริงเนี่ยในบรรดาแกนนำด้วยกัน
ครับ
ในซีกเนี้ย ผมนี่มีคดีมากที่สุด เข้าคุกออกคุกมากที่สุด
ครับ
ถูกข้อกล่าวหาสารพัด ในแต่ละห้วงเวลา มากที่สุด ผู้มีอำนาจในแต่ละสมัย ที่ไปพบเจอในและก็ต้องมาต่อสู้กัน
ครับ
เขาเนี่ยนะครับไม่ถ้าไม่คิดฆ่าก็คิดขัง
ครับ
สองอย่างแต่ผมรอดจากความตายมา
ติดเชื้อในกระแสเลือดตอนระหว่าง
โก
อยู่ในคุก
สารพัดนะครับอยู่ในที่ชุมนุม
สารพัดนะฮะ ครับ
ตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผมเองก็เจอสารพัด เจอข้อหาสารพัดทั้งที่จริงแล้วเนี่ยลองดูว่าตั้งแต่ต้นจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย
ครับ
ผมไม่เคยเปลี่ยนนะ เพียงแต่ว่าหนึ่งสถานการณ์
ครับ
ความเชื่อของคนเปลี่ยนแปลงไป เราก็กลายเป็นคนที่เหมือนแกะดำในบางเวลาถูกข้อกล่าวหาสารพัด ย้ายขั้วสลับข้างความจริงเนี่ย นะครับผมเป็นของผมพันอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร
ครับ
เพียงแต่ว่าคนอื่นต่างหากเล่านะครับที่ไม่ปฏิบัติตรง
ครับ
กับคำประกาศผมเป็นประเภทประเภทมนุษย์โบราณ
ครับ
คำไหนคำนั้น แล้วก็วาดหวังว่าในชีวิตหนึ่งเนี่ย นะครับจนกระทั่งว่าเหลือสองปีเศษๆจะครบหกสิบเนี่ย
ครับ
อยากเห็นประชาธิปไตยที่แท้จริงสักวันหนึ่งก่อนที่จะชีวิตสิ้นสุดลง
มันมีคำถามที่ผมจะอดถามพี่ตู่ไม่ได้
ถามได้หมดครับ
พี่ตู่ออก ปรากฏกาย บนสาธารณะอีกครั้ง ในจังหวะที่ เกิดการแข่งขันทางการเมืองสองข้างอีกแล้ว
ครับ
เอากับไม่เอาทักษิณ
ครับ
นั้นพี่ตู่จะปฏิเสธได้หรือไม่ว่าการออกมาของพี่ตู่เนี่ยเป็นกลยุทธ์ของการสกัดแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยไม่ให้เกิดขึ้นคือการรับเงิน จากลุง โดยใช้ อดีตนายทหารท่านหนึ่งมาเป็นคนเจรจา อันนี้เป็นเรื่องจริงไหมพี่
เป็นความเท็จโดยสิ้นเชิง เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยทั้งที่ผมกับนายกทักษิณเนี่ยมีเรื่องที่เห็นต่าง ความจริงก็เห็นต่างมากมายมาตามลำดับนะ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเห็นต่าง เพียงแต่ว่ามันไม่ปรากฏมาเป็นข่าว แต่ว่าที่เป็นข่าวคือการไปช่วยผู้สมัครอบจ.เชียงใหม่
นอครับ
ซึ่งเขาติดคุกเรื่องไปรณรงค์ไม่รับร่างประชามติ หกสิบ
ครับ
เป็นการติดคุกต่อหน้าต่อตาผมเพราะว่าสิบกว่าปีที่เราไปทำหน้าที่พี่น้องคนเสื้อแดงเชียงใหม่ เขาก็เป็นคนที่ดูแลไปนอนโรงแรมเขาวันเถอะ
ครับ
นะครับรถรามาใช้ก็ไปหยิบยืมเขาใช้ วันหนึ่งพอเขาติดคุก พรรคเพื่อไทยก็หนีเขา
ครับ
แต่ว่าผมนี่จะหนีได้ยังไงผมเป็นคนนักเลงอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทยไม่ส่งเขาลงรับสมัครเขาก็มาหาผมที่นี่ห้องเนี้ย
ครับ
ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้างั้นผมก็ไปช่วยเขา ก็นั่นแหละเริ่มขัดแย้งกับนายกทักษิณกันนายกนี้และพลพรรคเพื่อไทย ผลการเลือกตั้งก็ พรรคเพื่อไทยก็ชนะได้ไปสี่แสน ผมเนี่ยได้สามแสนห้าคือนายกบุญเลิศ
ครับ
ก็เลิกแล้วต่อกันต่างคนต่างอยู่กันมานะครับเพราะว่าความเป็นจริงในท่ามกลางการต่อสู้ผมรู้จักนายกทักษิณตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ครับ
ขาดปีเดียวก็ครบสามสิบปีแล้ว
สามสิบปี
ยาวนานมาก มีเรื่องราวมากมายผมก็เหมือนคนกลืนเลือดรับปากกับผมเรื่องตั้งเป็นรัฐมนตรีไม่ตั้งผมก็อยู่นะ
ครับ
ประกาศในที่สาธารณะถ้าผมไปติดยึดเรื่องตำแหน่งแห่งหนผมก็ต้องอยู่ไม่ได้
ครับ
แม้กระทั่งถึงจุดแตกหัก นับตั้งแต่เรื่องการชุมนุมมีอะไรที่มากมายนะครับที่ผมพูดไป
ครับ
และจนกระทั่งเรื่องสุดซอย
อืม
ซึ่งเห็นแย้งกันอย่างรุนแรง
ครับ
ผมได้ไปแล้วนะใจไปหมดแล้ว จนกระทั่งเขาตามกลับมาให้มาต่อสู้จึงมีที่อักษะอีกรอบหนึ่ง
ครับ
จนกระทั่งมีการยึดอำนาจแล้วก็ไปต่อสู้กันแล้วก็ผมก็ถูกขังแต่ว่ามีคนไปพบนายกทักษิณที่ฮ่องกงมีการพูดถึงผมว่าไอ้ตู่มันเห็นแก่ค่าจ้าง
อืม
ไปรับค่าจ้างจากบุญเลิศซึ่งเป็นผู้สมัครนายกอบจที่เชียงใหม่
ครับ
ผมก็บอกผมเหมือนคนอาการที่กลืนเลือดมาถึงคอหอยแล้วก็สำลักเลือดออกมา หลังจากนั้นความกดดันทั้งหมดมันก็พรั่งพรู
ครับ
ฐานะที่เราเป็นปุถุชนคนหนึ่งและก็มีถ้อยคำตามที่ปรากฏ
ครับ
ถามว่าทำไมมาพูดช่วงนี้ก็เป็นเพราะท่านนายกทักษิณท่านมากล่าวหาผมช่วงนี้
ครับ
หลายคนว่าทำไมไม่ไปพูดหลังเลือกตั้ง ถ้าผมไปพูดหลังเลือกตั้งก็จะกล่าวหาอีกว่าทำไมตอนนั้นจึงไม่พูดผมไม่ได้เนี่ยนะครับมีหน้าที่ต้องไปขวางแลนสไลด์อะไรเลย
ครับ
ถ้าไม่มาเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ครับ
ผมเนี่ยนะครับอยู่ในสนามรบในประเทศไทยเนี่ย ศัตรูก็ต้องการจะฆ่า มิตรก็แทงข้างหลัง
ครับ
นะครับเข้าคุกออกคุก
เป็นว่าเล่น
เป็นว่าเล่นและถูกข้อกล่าวหาสารพัด
ครับ
ที่จะทำลายผมก็อดทนอยู่แล้ว
ครับ
ทั้งที่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพในการสู้รบเพราะศัตรูของนายกทักษิณในอดีต ไม่ว่าจะอยู่แวดวงไหนผมก็สู้ให้ยิบตาใจมันก็สลาย
ไม่อยู่แล้ว
ใจมันก็ไม่อยู่
ครับ
แต่เนี่ยนะครับเมื่อมันถึงจุดที่มันหมดความอดทน คนอย่างผมก็ประเภทฆ่าได้ยามไม่ได้
ครับ
ว่าเหมือนเหมือนเป็นหมานะ
ครับ
นะครับที่ผมยอกย้อนท่านไปตาม
ตามที่ปรากฏก่อนหน้า
ก็ตามที่ปรากฏก่อนหน้า
ครับ
และก็ขบวนนะครับขบวนทำลายทั้งหลาย ก็มาให้ข่าวใส่ร้าย และวิธีการใส่ร้ายที่ง่ายที่สุด คือรับเงินมานะครับเพื่อที่จะขัดขวางแลนสไลด์
ครับ
มนุษย์เราเนี่ยนะครับถ้าไปรับงานมามันจะไม่ธรรมชาติ
ครับ
นะครับในการต่อสู้ของเราเนี่ย ให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาสู้ในสนามรบวินาทีความเป็นความตายเนี่ยถ้ามันคิดเรื่องอามิสสินจ้าง ไม่มีใครกล้าที่จะไปรับงานแลกกับความตายเหล่านั้น
ครับ
แต่ว่าที่มันกล้าเพราะว่าใจมันกล้า
อืม
ใจมันบริสุทธิ์พอที่จะต่อสู้ใจมันไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
ครับ
และใจมันมีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีมันทำให้ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกป้อง ความเป็นมนุษย์ของตัวเองเพราะข้อกล่าวหาเหล่านี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมต้องการเงินทองเนี่ย ช่วงแปดปีนี้ผมไม่ต้องเข้าคุกสองอ่าสามครั้ง
ครับ
ก่อนหน้านี้มาสองครั้งแล้วนะ ก็เพียงแค่อยู่เฉยๆไม่มีผู้ปกครองหน้าไหนที่อยากมีเรื่องกับผมหรอกแล้วเรื่องอะไร ผมจะต้องมาขัดขวางแลนด์สไลด์ในขณะที่ผมเนี่ยนั่งวิพากษ์วิจารณ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดถึงสามปอ
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคือจุดเริ่มต้น และผมก็มีปัญญารบก็ ที่ผมไปรบก่อนหน้านี้เมื่อสามสิบปีที่แล้วจนกระทั่งถึงบัดนี้ผมไปจะไปกลัวใครแต่ว่า
ครับ
ศักดิ์ศรีเนี่ยมันก็มีระยะ อายุเวลามันก็สิ้นสุด
ครับ
ณวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ขยับถึงขนาดที่ว่าจะขัดขวางแลนด์สไลด์ แต่ถ้าคุกคามผมมากๆคนอย่างผมสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เหมือนกันนะถ้าไม่หยุดผมก็สู้ต่อ
ครับ
และจะสู้ถึงที่สุด และต่อไปเนี่ยนะครับกล่าวหาว่าผมมาหยุดแลนว่าผมมาขวางแลนด์สไลด์ผมก็จะขวาง
อีกเรื่องนึงที่ผมจะถามเพราะว่าวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ขนานกับการเลือกตั้ง และกำลังผมคิดว่าน่าเป็นห่วง มี เด็กสองคนนะครับที่ออกมาเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็โดยใช้วิธีการอดอาหาร ข้อเรียกร้องสามข้อนี่ก็ถือว่า ถือว่าโหดโหดมากหนึ่งก็คือในเรื่องของ ปล่อยนักโทษทางคดีทางการเมืองหมดเลยนะครับสองก็คือเรื่องหนึ่งหนึ่งสองสามเรื่องหนึ่งหนึ่งหกการการออกมาเรียกร้องแบบนี้ครับพี่ตู่ โดยปกติแล้วเนี่ยมีผู้อยู่เบื้องหลังไหมฮะ
ผมมักจะพูดเสมอ ไม่ว่าในฐานะประชาชน หรือว่าในฐานะที่เป็นสส ผมจะบอกผู้มีอำนาจทุกครั้งว่า ต้องมองที่เบื้องหน้า อย่าไปมองที่เบื้องหลัง ถ้าคุณมองที่เบื้องหลัง คุณไม่มีวันจะแก้ไขปัญหาได้ เพราะฉะนั้นต้องคิดว่าทุกอย่าง ไม่มีเบื้องหลัง เบื้องหน้าเป็นอย่างไร ให้แก้ไปตามนั้น
ครับ
เบื้องหลังถ้ามีอยู่จริงถ้าแก้เบื้องหน้าจบ ทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นนะ ปัญหาของประเทศทุกเรื่องราวที่ผ่านมา กรณีเจ้าตะวันกับเจ้าแบมเนี่ย
ครับ
ผมในฐานะที่เคยเป็นอดีตผู้นำนักศึกษา ในสมรภูมิพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
ผมยืนยันคำพูดเสมอว่า ประเทศใดถ้าคนหนุ่มสาวไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ
ครับ
ประเทศนั้นจะหาความหวังไม่ได้ ในช่วงที่เราอยู่รามคำแหง เราได้เห็นการตัดสินใจ เพื่อจะจบชีวิตตัวเองเนี่ยอย่างน้อยสองกรณี กรณีของธนาวุฒิคลิ้งเชื้อเนี่ย
ครับ
เอาน้ำมันเบนซินราดตัวและก็จุดไฟเผาเนี่ยเห็นแผ่นหนังของฝ่าเท้าเนี่ยติดอยู่ที่ฟุตบาท
ครับ
หลังจากนั้นลูกน้องผมอีกคนเนี่ยก็มีความเชื่อทางการเมือง นะครับมีสถานะไม่ใช่เป็นคนเดือดร้อนทางเศรษฐกิจอะไร
ครับ
จบชีวิตลงนะครับและบันทึกทางการเมืองปรากฏเอาไว้เนี่ย โดยโดดลานจอดรถของห้างเดอะมอลล์รามคำแหง
ครับ
เพราะฉะนั้นความตายนะครับ เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งนั้น ไม่ใช่เป็นความน่ากลัว
ครับ
สำหรับคนที่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว
ครับทีนี้ครับพี่ตู่ทางออกเรื่องนี้จะจบยังไง
คุยกัน คนที่มีหน้าที่อย่างที่ผมบอกว่าประมุขสามฝ่าย ไม่ว่านิติบัญญัติบริหารตุลาการ
ครับ
จะต้องมีการพูดคุยกัน เพื่อที่จะหาทางออกกรณีน้องสองคนนี้
ครับ
กรณีสองคนนี้จะแตกต่างไปจากกรณีก่อนหน้านี้ ที่อดอาหาร เพราะสองคนนี้เขาเขาอดจริงอดเอาเป็นเอาตายเลย
อดจริง อดจริง ครับ
และเขาเดิมพัน กรมราชทัณฑ์ ทำได้เพียงแค่ส่วนเดียว เอาตัวออกจากเรือนจำจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แต่การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอยู่ที่เด็กสองคนนี้ เพราะคดีเนี่ยนะครับยังไม่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุด ก็หลักว่าตราบใดที่คำพิพากษายังไม่ถึงที่สุด ให้สันนิษฐานไว้ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ นี่เป็นหลักการของกฎหมายเลย
ครับ
แม้ว่าคดีถึงที่สุดแล้วบางคดียังตัดสินผิดเลย นะครับเพราะถ้าเขาเป็นอะไรไป จะเอาสถานการณ์ไม่อยู่เลย วันนั้นคนไม่สนใจแล้วว่าเรื่องอะไร แต่ความตายนั้นจะทำให้คนทนไม่ได้ ภาพที่เราเคยเห็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หายไปในปัจจุบันนี้
ครับ
จะกลับมาอีก โดยปริยาย และผลของการกลับมานั้น อาจจะนำไปสู่ว่าการเลือกตั้งที่คิดจะเกิดขึ้นอาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่คิดก็ได้เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะมีโรคแทรกอะไรขึ้นมาบ้าง ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำถ้าเอาความรู้สึกส่วนตัวการไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยในประเด็น หรือว่าการขึงกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ใช้หลักรัฐศาสตร์บวกเมตตาธรรมเนี่ย มันจะไม่มีวันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้กันได้เลยณวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่ ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าตัวเองก็คือ ต้นเหตุเหมือนกัน มันอาจจะไม่แก้ไขได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง แต่ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจ ในการแก้ไขปัญหา
ครับ
แต่ว่าถ้าเราสู้กันจนกระทั่งว่า ไม่มีพื้นที่ของความเป็นมนุษย์อยู่เลยนั่น เราจะเจอวิกฤตใหญ่
อืม
และเป็นวิกฤตที่คาดไม่ถึง
ครับ
นะครับเช่นว่าปล่อยเหมือนทุกวันนี้ โดยที่ไม่คิดว่าผลลัพธ์สุดท้ายมันคืออะไร
ครับ
ซึ่งผมมองเห็นแล้วว่า มันเรื่องใหญ่และจะเอาไม่อยู่มันไม่ใช่น้ำผึ้งหยดเดียวแต่เหมือนน้ำผึ้งทั้งไหแตกและก็จะพังทลายลง
ครับ